ดีนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาแกงบอน อุ้ย ยังบ่ทันแกง ปอกบอนต้ม บอน บอน บอนคัน เก็บมาจากห้วยจากฮ่อง ต้มใส่บักกอก บักกอก บักกอกใส่ส้มตำบ้านเรานี่แหละ ใช้เวลาต้มโดนอยู่
ถิ่มมาพี่ สิเอาอันนี้มันออก
นี่บ่ ต้มนานหลายชั่วโมงอยู่ กินได้ไม่คันคอ ไม่คันพะยะค่ะ อันนี้คือมะกอก มะกอกใส่ตำบักหุ่ง ใส่ตำบักหุ่งบ้านเฮา มะกอก อันคือหน่อยแท้มื้อนี้ มะกอก
เอามาดู เทออกคนนี้
โอ้ เอามาให้ถุงใหญ่เลยว่ะเถาะ
เจ้ามันเอามาเป็นถุงแล้ว มันเอาไป บอกมันเอาไปให้ยายเตือน เจ้าเก็บแล้ว
อ๋อ
อยู่ไหนมันมีถุงใส่แบบนี้ได้ เอาไปให้คนนั้นดอก
มันรู้จักต้นมะกอกเนาะ
ใส่หั่นล่ะ
อยู่หน้าอัน
ต้นหนึ่งแล้วมันต้นน้อยแซมขึ้นมาอีกเนาะ
ต้นมะกอกนะ
บอนนะก็บ่ต้มมื้อนี้เหี่ยวคัก มื้ออื่นได้เอาไปจั่งต้ม
มันเก็บมาแต่เมื่อวานเนาะ
มันเหี่ยวนะ ใบมันแก่แล้วเนาะ
อันมันแก่บ่เอา
ใบเนาะ มันบานเนี่ย บ่ได้เอาต้น
อันนี้บอนอยู่นำห้วยนำหนองเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่บอนเลี้ยง ถ้าบอนเลี้ยงอีกบอนอันหนึ่งนะ มันบ่คันเนาะ อันนี้คือบอนคัน
คันก็กินได้บ่คะ ก็คือว่า
ต้มใส่มะกอก
โอ้
มะกอก
เฮ็ดบ่เป็นนี่ใส่โลด
ใส่ก็บ่คัน เอ้ย ใส่ก็บ่จืดแม่นบ่
ใส่หน่อยก็บ่จืด ใส่หลายก็ส้มโพด
ใส่หลายก็ส้ม ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็คือบ่เป็น แกงบอน สมัยนั้นเอามาต้มให้หมู
บอนต้ม จักแต่ทางบ้านเฮาล่ะ คนไทยเฮ็ดแล้ว รู้จักอยู่บ่บอนคันคนไทย
รู้จักอยู่เด้ มีอยู่เด้ อยู่นำห้วยนำหนอง บางบ่อนก็มีอยู่
เขากินบ่เป็นดอก ง่ายเขาถ่ายไปแล้วเขาไปต้มแล้วเขากินแล้วคันคอแล้ว
แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่กินดอกว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่เป็น ปลอก เอาเปลือก เอาเส้นใย เปลือกลำออก อันนี้ทิ้ง ถิ่มไปก่อน เนี่ย แล้วค่อยไปต้ม ทุกมื้อนี้บ่มีผู้ใดเฮ็ดกินแล้วเด้ มันเฮ็ดยาก
ตะกี้ยายหยิบเอามาต้มขาย ไปขายดีอยู่ซั่น
ผู้ใด
ยายหยิบแล้วขาย
อ๋อ เดี๋ยวนี้ลาวบ่อยู่แล้ว
ลาวเฮ็ดบ่เป็นดอกเด้
บ่มี โอ้ย เฮ็ดบ่เป็นเด้อ
โอ้ย คักบ่บัดนี้
หมด หมด
หมด เอาหมดมาเฮือน อีปิง อีน้องปิงเนี่ย โอ้ย ได้ว่าเป็นผู้เฒ่า ได้จะเป็นหมากออมบ่
มักขนาดบ่
มันกินแซ่บจังได๋วะ พ่อมันว่า โอ้ย อย่าเว้า คันย่าเฮ็ด ผู้อื่นเฮ็ดมันบ่กินดอก
แม่นอยู่ ข้อยก็บ่กินเด้ในตลาด ข้อยย้านมันคัน บ่กล้าซื้อ
จักเขาสิต้มจั่งใด
บ่กล้าซื้อมากิน
มีผู้หนึ่งแยะนางมนต์ซื้อมากิน
บ่ คันบ่
ผู้ใดบ่ต้มมาขาย ขาย เขาหาบ่ได้ มันอึด มันอึดอยู่เด้
อึด บ่ค่อยมีเด้เดี๋ยวนี้ เพราะว่าเขาไถถิ่มเบิดแหม เขาถมถิ่มเบิดนะ แต่กี้มันหลายอยู่
น้ำห้วยน้ำฮ่อง หม่องใดเป็นฮ่องก็ไปมันมีเบิด
แต่กี้ฮ่องแถวฮ่องบ้านเฮา
มีอันฮ่องอันเลาะนาครูพินเนี่ย ได้สิอึดสิอยาก เลาะต้นไข่แต่กี้เห็นอยู่
บ่มีเดี๋ยวนี้
เลาะห้วยบ้านเรา จักว่าสิยังก็บ่
ไม่มี บอนอันนี้มันหายากแล้ว
กี้นำนาปอกนาปีมี
แต่กี้หลายเนาะ หลายหลาย
มันหากินยาก เขาขุดห้วยขุดฮ่อง ขุดน้ำห้วยน้ำหยังเขาก็เอาไปถิ่ม
เขาป้าน เขาขุดแล้วเขาขุดหัวมันแล้วเขาสับถิ่ม
กี้ให้มาหน้าบ่เห็นบ่ เฮาเอาเมือให้พ่อแม่
แม่น ตะกี้อัน
บ่ได้กินดอก มื้อเอาเมือมื้อนี้ คนมื้อใหม่พุ้น
ใช้เวลาต้ม อุ้ย หลายชั่วโมงอยู่
ชั่วโมงเลย
ต้มน้ำแห้ง ตะกี้อันต้มแล้วอันรินน้ำถิ่มแม่นบ่
บ่
เดี๋ยวนี้บ่ริน
บ่รินจักเทื่อ ถ้าแม่นำพาต้ม
โอ้
มื้อนั้นได้ต้มน้ำเดียวนึงคันอยู่บ่
บ่คันแล้ว
มื้อยานี่ไหม
บ่คันเด้
ลองเบิ่งกันนะว่า มื้อนี้ก็สิ โอ้ย หมดอันนี้มาใส่เฮือนให้นาย
แกงใส่ไข่มดแดง
มดแดงหลาย
ไข่มดแดง หน่วยต้นๆ <laughs> นี่คือบอนนะคะทุกคน บอน บอนคัน แต่ว่าเราสามารถที่จะแกงกินได้ โดยการใส่มะกอก นี่คือมะกอก มะกอกไม่ได้มีแต่เท่านี้เด้ ใส่เป็น 20 ลูก
โอ้โห หน่อย 14 15 ลูก
ใส่เป็น 20 ลูก เพื่อที่ให้ความคันน่ะมันจืด
เขาบ่เคยต้ม มันหน่อยมันหลายเท่าใด เขาก็ไปใส่มันก็ส้มโพด
แม่นเนี่ย ถ้าต้มหลายก็ใส่ มันมีปริมาณที่ใส่
ต้มหน่อยไปใส่หลายๆ มันก็กินบ่ได้ ส้ม เราพอก็เฮ็ดกิน กินบ่เป็น พ่อใหญ่ตุ้มก็เอามาให้ต้มสองเทื่อเนาะ
สองเทื่อ
พ่อใหญ่
อันลาวว่ามันแซ่บ
บางอย่างนี่มัน อันนั้นบ่พอปลาแดกเลย บ่ทันได้แกงเด้นี่ ปลาแดก
บ่
วันอังคาร มื้ออื่นวันจันทร์เนาะ โอ้โห
แกงใส่น้ำใบยะนาง
ใส่ไข่มดแดง
ใส่ไข่มดแดง
หลายบ่ยามมื้อเช้า
เครื่องปรุงกับเครื่องปรุงแกงบ้านๆ ฮะ
หลายบ่
ไม่ มันอันนัดที่แล้วหลายเด้ หลายอยู่ เออ 50 บาทเขานั่นหลาย แต่ยามมื้อแลงน่ะ อันกองละ 100 เขาน่ะ บ่ค่อยหลาย
เขาอยู่แล้วบ่เขาขาย โอ้ มากองละ 100 แพงโพด
แพงโพด
น้อยๆ นะ
อันยามตลาดนัดยามมื้อเช้าเขาขาย 50
อันนี้เด้
ฮะ
ไข่
ไข่ผากมันน่ะบ่
ไข่ผากมีบ่
บ่ค่อยมี เมื่อวานมีไข่เต็ม ไข่เต็มมันน่ะนะ
ยามกองซื้อมาห่อละ 90 บาท มาแกงแล้วบ่มีหยัง
ไข่เต็มมันนั่น อัน 100 หนึ่งก็พอเบิ่งอยู่ แต่ว่ามันก็ยังน้อยกว่าตลาดนัด ถ้าเบิ่งนัด
สิมีหยัง กองซื้อมาสองห่อ 180 ว่าซั่น
นัดมื้อฮือบ่ มื้ออื่นวันจันทร์เนาะ ถ้าเบิ่งนัดมื้อฮือเด้อ
ซื้อปลาแดกนำ
ดา อันนี้คือบอนทุกคน บอน เอามาปอกแล้วก็จะต้ม ต้มใส่มะกอกให้มันจืด ให้มันจืด คัน จืดแล้วก็แกง แกงใส่น้ำใบย่านาง ใส่เครื่อง
หอมเนาะ
ตะไคร้ หอม หอมตะไคร้ ใบ
ใบหอม
ใบอีตู่ เออ ใบอีตู่ อันนี้บอนนี่เขาเก็บมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ มันก็เลยเหี่ยว แต่ว่าลำต้นมันไม่เหี่ยวเนี่ย
โอ้
มันยังสดดี เดี๋ยววันนี้จะต้ม ต้ม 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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม